Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ top ห้า ตัวละคร ห้า ดาวที่เปิดมาแล้วคุ้มที่สุดสำหรับ lakoi ใน Honkai Star Rail นั่นเองนะฮะ วันนี้จะมารีวิวตัวละคร ห้า ดาวทั้งหมดใน ไอ ดี และจัดอันดับ หนึ่งถึงห้า ให้ว่าตัวไหนเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ยใช้คุ้มค่ากาชาที่จ่ายไปแบบสุดๆไปเลยนะเอาเป็นแนวทางให้ทุกคนเนี่ยเอาไปรอเปิดตอน rerun กันได้นะครับ คือบางตัวเนี่ยก็คุ้มกว่าที่คิดเยอะมากๆ บางตัวก็คุ้มน้อยกว่าที่คิดนั่นเองนะอ่ะมาดูกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เปิดมาก็นี่เลยตีนี้บอกเลยว่าเป็นตีที่โคตรคุ้มนะอ่ะมาดูกันดีกว่า ก่อนอื่นนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ และก่อนจะไปดูกันเนี่ยฝากผู้สนับสนุนช่อง Lakoi Play เอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม โอเค Richman Shop มีบริการเติมทั้งเกม Genshin Impact และ Honkai Star Rail ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จับไปได้เลยนะ เติมได้ทั้งทางเว็บไซต์และทาง ไลน์ Official ของเขาเลย สะดวกมากๆนะ ผมก็ใช้บริการไปนิดนึงเหมือนกัน คือตอนแรกอะเล่น Star Rail เนี่ย ตั้งใจว่าจะไม่ได้เติมแพ็คเพิ่มนะ เติมแค่ไอ้รายเดือนเนาะ แต่ว่าไปมาก็เติมไปหลายพันแล้วนะ <laughs> ยังขาดแพ็คใหญ่สุดอยู่ที่ยังไม่ได้เติม ก็ตั้งใจว่าจะอดกลั้นอดทนเอาไว้ก่อนนะ อย่างไอตัวไอ้ต้านเหิงนะ ร่างล่าสุดเนี่ยก็ไม่ได้เปิดนั่นเองนะ คือใช้ความอดทนสูงมากนะในการไม่เปิดต้านเหิงนะ แต่ก็ตามตัวละครที่จะจัดอันดับต่อไปนี้เนี่ยผมใช้ในการเคลียร์ทุกคอนเทนต์นะ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มประจำวันแต่ละวัน แล้วก็ เอ็ม โอ ซี นะ ตัวนี้ก็ได้เต็มแล้วนะหมายถึงดาวเต็มนะ อ่ะเปิดให้ดูนะ เออดาวเต็ม เพราะฉะนั้นจะบอกว่ารีวิวเนี่ยคือรีวิวจากการเล่นจริงนะ ประสบการณ์จริงคือเคลียร์ตรงนี้เต็มเต็มทุกอย่างแล้วนะครับ รวมถึง Simulate Universe ครับในตัวโลกแมลงที่ผมก็เล่นอยู่สักพักหนึ่งนะ แต่ผมเองเนี่ยก็เคลียร์หมดแล้วเช่นกันนะ โดยที่ผมเคลียร์ไอความยากสูงสุดนะไปสามผ่านด้วยกัน ก็เดี๋ยวจะบอกว่าผ่านไหนบ้างแล้วมีตัวไหนบ้าง อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวที่ป้ามันเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยคุ้มมากๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ตัวแรกนะครับของคลิปนี้นะ อันดับที่หนึ่งนะผมเริ่มที่หนึ่งก่อนเลยนะ ไม่ไม่ไล่จากล่างขึ้นบน คลิปนี้ขอจากบนลงล่างเลยแล้วกัน เพราะอยากจะอวยตัวนี้มาก ก็คือหลัวชานั่นเองนะตัวนี้แหละนะตัวที่อยู่บนจอตัวนี้แหละ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเปิดด้วยซ้ำแบบว่าเฮ้ยตอนนั้นมันเพิ่ง patch เหมือนผ่านไป patch เดียวมั้ง แล้วก็อ่านลองดูแล้วกันเห็นเห็นว่าเป็นตัวฮิวแล้วเรามีนาตาชาอยู่ตัวเดียว คือไม่ได้อวยอ่ะเอาง่ายๆเปิดเพราะว่าอยากเอามาใช้งานลองใช้งานล้วนๆเลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วได้หลัวชามาปุ๊บไม่เคยหลุดออกจากทีมหลักอีกเลยนะ เป็นตัวละครที่คุ้มที่สุดน่าจะเปิดมาแล้วแบบไม่คิดว่าจะคุ้มขนาดนี้ด้วยนะ <laughs> คือบ้าบอมากตัวนี้ความสามารถในการ heal auto เนี่ยบอกเลยว่ามันดีเกินไปแล้วเป็น heal ที่แรงมากแบบไม่ต้องปั้นอะไรเลยนะคือตอนแรกเนี่ยหลัวชาเนี่ยผมใส่เป็นไอตัว ตัวเนี้ยเป็น healing bonus ไอบวก heal อะแต่ผมพบว่ามัน heal แรงเกินไปนะ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็น attack เปอร์เซ็นต์แทนเวลากด burst จะได้แรงขึ้นนิดนิดหนึ่งไม่ได้แรงขึ้นเยอะหรอกแรงขึ้นเดียวอะไรเงี้ย แต่คือจะบอกว่าไม่ต้องอัพเยอะผมอัพไปแค่เจ็ดเองเนี่ย มันก็คือ heal แรงมากแล้วนะครับแล้ว light cone ผมก็ชอบให้พลังงานรีไวๆก็เลยใส่เป็นตัวนี้นะขัดห้าไปเลยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดใส่แล้วคนอันอื่นเนี่ยมันอาจจะแรงกว่านี้นะ หมายถึง heal แรงกว่านี้นะแต่ว่าก็จะได้รีพลังงานน้อยลงนั่นเองแต่เวลารีพลังงานไวๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมัน หลัวชาผมกด burst ได้บ่อยมากแล้วก็แป๊บเดียวเนี่ยไอตัว field heal ที่ heal ทั้งทีมเนี่ยมันก็จะกลับมาเร็วมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเหมือน bot gen แต้ม skill คือแบบกดตีธรรมดาได้ทุก turn โดยที่แทบจะไม่ต้องกด heal เลย ผ่านทุก content ด้วยหลัวชาเพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าคุ้มมากและยิ่งนะยิ่งหลังจากนั้นนะผมผมหลุด rate นะได้เป็นไปหรูมาเนี่ย ความสามารถในการ heal เนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะคือผมรู้สึกว่าหลัวชาสะดวกกว่ามากๆนะผมใช้คำว่ามากๆเลยนะเพราะหลัวชาเนี่ยจะ heal ไปที่ตัวที่ต้องการแล้ว heal แบบจากเลือดแดงๆมาเลือดเต็มได้ถึงจะไม่ได้มี heal หมู่ฉุกเฉินแบบไปหรูก็ตามนะแต่คือหลัวชานี่ก็ คือเนี่ยผมรู้สึกว่าตี้ที่หลัวชาไปอ่ะมีชีวิตได้ยืนยาวกว่าตี้ที่ไปหรูไปน่าจะเพราะว่ามันมีการถอดถอด debuff ด้วยซึ่งเกมนี้เนี่ยการถอด debuff สำคัญมากนะ เวลามอนมันแปะหลายอย่างอะอย่างเช่นถ้าโดนขังอย่างเงี้ยอันแน่นอนมันต้องถอดอยู่แล้วถ้าไม่ถอดตายซึ่งไปหรูถอดไม่ได้ทีเนี้ยมันจะมีพวก damage ต่อเนื่องอย่างเช่นลมเฉือนอย่างเงี้ย โดนเผาต่อ turn แรงมากนะยิ่งยิ่งไอตัวบอสใหญ่ๆ เอ็ม โอ ซี ชั้นสิบอย่างเงี้ยโดนเผาทีต้องกด heal ทีนึงโดนเผาทีต้องกด heal ทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปรู้ใน heal แรงก็จริงแต่ว่ามันไม่มีถอด debuff อะทำให้เรื่องเนี้ยอ่อนกว่าหลัวชาอย่างพอสมควรเลยนะสำหรับผมนะ แต่ไปรู้ก็ดีตรงที่มันมีชุบชีวิตนะ <laughs> แต่นั่นแหละมันก็กันให้ไม่ตายแต่แรกก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้หลัวชาเป็นอันดับหนึ่งในคลิปนี้เลยนะคือคุ้มที่สุดตั้งแต่เปิดมาแล้วก็ปั้น speed ได้เยอะด้วยนะก็เลยได้ตีบ่อยจึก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 ก็ถือแทงดาบไปนะอ๋อเออแล้ว speed เยอะขนาดนี้ได้เพราะว่าผมก็เอาเซต heal ออกเหมือนกันตอนแรกใส่เซต heal มั้งกับเซต attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะก็เลยรู้สึกมัน heal แรงพอแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นเซต speed แทนอย่างนี้นะฮะ ไปต่อที่ตัวที่สองแล้วตัวนี้ก็คุ้มมากรองจากหลัวชาเลยแทบไม่ได้ถอดจากตี้เลยนานๆทีจะถอดนะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือตัวนี้ครับ Silver Wolf นะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่าจำได้ว่าเปิดประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ roll เนี่ยก็ได้มาแล้วนะครับหลังจากนั้นคือเกลือมาตลอดแต่ตัวนี้คือเหมือนดวงสมพงษ์กันนะครับนั่นคือใช้ดีมากนะความเจ๋งก็คืออ่าอย่างหลัวชาเนี่ยผมใช้แล้วคนสี่ดาวเนอะ Silver Wolf เนี่ยก็ใช้สี่ดาวเช่นกันเป็นสี่ดาวแจกจากอีเวนต์ด้วยนะครับก็คือใช้มายาวๆเลยนะ แล้วก็ไอตัว อะไรเทรสเนี่ยก็ไม่ต้องอัพเยอะนะไอเนี่ยไอเนี่ยเพิ่งอัพเอง ตอนแรกนี่ไม่ได้อัพมานะเคลียร์ตอนเคลียร์ไอ แมลงอะสมัย universe แมลงระดับห้านะอันนี้ยังไม่ได้อัพนะเพิ่งอัพเมื่อกี้นี้เลยนะลิลิกเนี่ยอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังคือด้วยความที่ผมชอบมากหมายถึงชอบ Silver Wolf นะก็เลย ปั้นเป็นเซต break effect นะแบบจัดเต็มนะทำ speed ร้อยห้าสิบกว่านะแล้วก็ใส่เซตนี้ให้นะก็คือได้ break effect เพิ่มด้วย สนุกมากเป็นตัวละครที่ได้มาตอนแรกเนี่ยมันยังไม่คุ้นชินรู้สึกว่ายังใช้ไม่คล่องนะซิลวูฟเนี่ยบางทีก็เอาออกแต่หลังๆเนี่ยคือติดมากเพราะว่าเวลาปั้นปั้น break effect แบบนี้เนี่ยเวลามันหน่วงมอนเนี่ยหน่วงนานเหลือเกินอันเนี้ยผมให้อันดับหนึ่งเลยคือหน่วงมอนนานมากแล้วก็ทำ damage ควอนตัมแดงด้วยถ้าเกิดหน่วงเสร็จปุ๊บเรา stack ต่อไปอ่ะใช้กับพวกบอสอ่ะดีมากๆนะแล้วการแปะจุดอ่อนเนี่ยมันทำให้ซิลวูฟไปได้ทุกทีมแบบจริงจังมากคือต่อให้มอนมันไม่ได้แพ้ตรงหัวเท่าไหร่แต่ก็เอาซิลวูฟพกไปอ่ะก็ภาวนาให้ติดควอนตัมเอาก็ช่วยได้นะหรือถ้าไม่ติดก็เอาตัวอื่นเบรกไปอะไรเงี้ย ดีมากๆแล้วก็แต้ม skill เนี่ยก็ประหยัดเพราะเรากดไอ้แปะจุดอ่อนเนี่ยนานๆทีพอนะอ่าบางทีแปะไม่ถูกท่าก็กดอีกทีหนึ่งแต่ส่วนใหญ่อะก็ก็ตีธรรมดาเข้าไปแล้วก็ได้ debuff ต่างๆลดๆพวกเนี้ยคือรู้สึกว่ามันสะดวกมากนะแล้วก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยก็คุ้มมากๆยิ่งอย่างไออาบิทไม่ใช่อาบิท <laughs> คืออยากจะพูดอาบิทเหมือนเหมือน Genshin นะไม่ใช่ใน Sonic Universe แมลงเนี่ยไอตัวแมลงแพ้ธาตุควอนตัมไงอู้ใช้คุ้มสุดๆไปเลยนะใครเปิดซูวูฟมานี่บอกเลยว่าไม่เสียดายแน่นอนนะตัวนี้นะดีจริงๆแล้วตัวของ ulti ซูวูฟเนี่ยก็ลด def มอนได้ค่อนข้างเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์ด้วยในการที่ทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยตีแรงขึ้นอย่างมากนั่นเองนะฮะ ต่อไปมาพบกับตัวละครที่คุ้มที่สุดอันดับที่สามนะครับก็คือตัวแรกเป็นหลัวชานะตัวสองซิลวูฟตัวที่สามเนี่ยคือโบรเนียนั่นเองนะตัวนี้เนี่ยก็เหมือนจะดวงสมพงษ์เหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าเปิดได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ที่แบบเริ่มเล่นเกมเลยแต่ว่าตอนที่เวลเดินเวลบุกเบิกเนี่ยต่ำๆเนี่ยโบรเนียตอนนั้นอ่ะผมใช้ไม่ค่อยดีเพราะว่าตัวหลักผมยังไม่แรงไงแล้วพอปั้นตัวหลักไม่เต็มเนี่ยพอเอาโบรเนียเข้าไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหมือนเป็นตัวถ่วงมากกว่านะแต่พอตัวหลักเริ่มปั้นเต็มเริ่มแรงเนี่ยโบรเนียเนี่ยก็ยิ่งเด่นขึ้นจนถึงทุกวันเนี่ยก็คือติดใจมากถอดจากทีมไม่ได้เลยนะโบรเนียตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ดวงสมพงษ์กันด้วยเพราะว่าล่าสุดหลุด rate เป็น อี หนึ่ง มานะก็ยิ่งดีมากเลยผมว่าจริงๆมันตัวตู้ถาวรที่หลุด rate ดีสุดแล้วมั้งเพราะ อี หนึ่ง เนี่ยมัน มันทำให้แต้ม skill ที่มันเหมือนจะหมดจะหมดอะดูเหลือมากขึ้นอย่างค่อนข้างเห็นได้ชัดนะ สำหรับผมรู้สึกว่า อี หนึ่ง ได้มาใหม่ๆยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอใช้ไปยาวๆอะ รู้สึกอยู่นะว่ามันประหยัดแต้ม skill มากขึ้นนะครับ แล้วก็หลายคนผมก็ซื้อขัดห้าให้เลยเพราะว่าอันนี้คุ้มมากเพราะว่าทำให้เพื่อน ถัดไปเนี่ยตีแรงมากจริงๆนะ แล้วก็ไอตัวเทรสก็ยังไม่ได้อัพเต็มคือผมจะสื่อว่าพวกเนี้ยมันไม่ต้องปั้นเยอะมันก็ใช้คุ้มอ่ะไอ relic พวกนี้ไม่เต็มสักตัวหนึ่งเลยโรยชาที่อัพรองเท้าเล่นๆเฉยๆนะเสื้อวูฟก็ยังไม่ได้อะไรอัพรองเท้าขึ้นมาหนึ่งอันรู้สึกจะให้เกินร้อยห้าสิบมั้งเพราะว่าเท่ดีแล้วก็โบเนียก็โบสิบสองหมดเลยนะ speed ร้อยสามสิบห้าเพราะว่าจงใจให้ต่ำกับ rate นิดหน่อยเพราะผมยังไม่อยากทำให้มันสูงขึ้นไปถึงร้อยห้าสิบยังทำไม่ได้หาหา relic สูงขนาดนั้นยังไม่ได้นะต้องรวมทั้งไอดีมาหมดเลยซึ่งยังไม่อยากทำแบบนั้นก็เลยประมาณนี้กำลังดีเลยก็คือใช้ได้เคลียร์ทุกอย่างนะ โอเคแล้วก็ตัวเซตเนี่ยก็ไม่ได้อะไรก็จริงๆมันย้ำได้อะโบรเนียก็เลยใส่เซตลด damage ไปให้จะได้ยืนถึกขึ้นหน่อยแล้วก็บวก speed แล้วก็ buff crit damage เพื่อนใช้ทุกทีมจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นตัว damage ตัวไหนในเกมเนี่ยและในอนาคตเนี่ยโบรเนียคุ้มมากๆนะน่าจะเป็นตัวละครที่แปลกตัวหนึ่งที่เอามาใส่ใน list นี้เพราะว่ามันไม่ใช่ตัว limited อะเนอะแบบอยากได้ก็ไม่ได้ต้องแบบบังเอิญได้มาบังเอิญ roulette ได้มาอะไรเงี้ยแต่สำหรับใครที่ได้มาเนี่ยก็คือคุ้มมากคุ้มมากจริงๆตัวนี้นะ คือตัวละครที่ยังไม่มาในอนาคตเนี่ยยังยังดูมีทรงจะ combo กับโบเนียได้ดีทุกตัวเลยที่เป็นตัว damage นะฮะแม้แต่อย่างตั้นหึงล่าสุดที่เป็นร่างมังกรเนอะโบเนียยังเล่นคู่ได้เลยคือไม่จำเป็นต้องไปลาก turn ขึ้นมานะแต่เป็นตัวยิงธรรมดาเพื่อ gen แต้ม skill ได้เพราะเวลาโบเนียยิงธรรมดาเนี่ยมันจะเร่ง turn ตัวเองขึ้นมานะทำให้มัน gen แต้ม skill ได้รัวกว่า support ทั่วไปอะไรเงี้ยก็ยิงธรรมดาไปเปี้ยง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 ไปแล้วแค่ยืนอยู่นะจริงโบเนียแค่ยืนอยู่เนี่ยมันจะมี passive ตัวเนี้ยนะก็คือบวก damage ได้แล้วนะสิบเปอร์เซ็นต์แค่ยืนเฉยๆนะแหม สุดยอดจริงๆนะฮะ อันดับที่สี่นะตอนนี้เราจะเข้าสู่ตัวละครที่เป็นตัว damage บ้างแล้วนะเพราะผมพูดถึง support อ่ะเออท่านจะหมดแล้วนะเออรางวัลชมเชยนะ support ตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีไปหลูอะไรเงี้ยแต่ว่าไปหลูผมผมให้อันดับล่างหน่อยเพราะว่า ผมเอา content หลายอย่างมาคำนวณกันแล้วก็ไอ เอ็ม โอ ซี เนี่ยที่ต้องใช้สองทีมเนี่ยเป็นแค่ content หนึ่งที่เล่นแต่อย่างไอตัว เอส ยู แมลงเงี้ยมันใช้แค่ทีมเดียวเนาะก็เลยไม่ได้นึกถึงไปหลูเยอะไม่ได้เล่นเยอะเอาง่ายๆไม่ได้รู้สึกคุ้มขนาดนั้นที่หลุด rate มานะแต่แน่นอนว่าช่วงนี้ถ้าเล่นสองชั้นอะเล่นเล่นแบ่งตี้แปดตัวไปหลูก็เป็นตัวที่แบบ must เลยคือต้องมีแล้วเป็นตัวฮิวอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นไปหลูเนี่ยก็จะอยู่อันดับที่ประมาณสักหกเจ็ดนะในในคลิปนี้นะแต่ทีนี้ตัวต่อไปที่เล่นเล่นบ่อยมากจริงเลยจะได้มาคือเบลดครับ เบลดได้อันดับที่สี่ในคลิปนี้นะเป็นตัว damage ที่ผมมองว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคิดเป็นความคุ้มค่าแบบ budget ในการเปิดที่มัน return กลับมาเบลดคุ้มมากคุ้มที่สุดในตัว ดี พี เอส ทั้งหมดในใน ไอ ดี ผมนะเพราะมันแทงได้ด้วยนะเป็นตัว ดี พี เอส ที่ยืนยังไงก็ไม่ตายแถม damage ก็โอเคมันไม่ได้แรงเท่าเท่าอะไรเดียวเท่าเซเล่แบบจัดเต็มเปิด burst ใส่มอนตัวเดียวเงี้ยแต่ว่ามันก็คือมันแรงมากพอที่จะเคลียร์ content ทุกอย่าง ได้แล้วอ่ะแบบใช้เบลดเป็นตัวแบกหลักก็เคลียร์เคลียร์สิบดาวได้ ไม่ใช่สิบดาวชั้นสิบอะเพราะว่าอะไรเพราะจริงเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกนะยิ่งอย่างไอ เอ็ม โอ ซี ชั้นสิบอะ ไม่ไม่ได้ต้องแรงขนาดนั้นแต่ต้องอึดหน่อยคือผมรู้สึกความอึดสำคัญกว่าแล้วก็ไอตัว Simulate Universe ก็เหมือนกันคือความอึดสำคัญกว่า damage ไปหาเอาได้ damage damage ค่อยๆตีได้คือผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านอ่ะไม่ใช่ damage ไม่พอแต่ว่าคือตายก่อนมากกว่าเพราะเกมนี้มอนมันตบโหดเหลือเกินเพราะฉะนั้นเบลดเป็นตัวละครที่เวลามอนมาตีเบลดผมรู้สึกอุ่นใจมากว่าแบบ เหมือนตัวแท้งอ่ะแบบ support ตัวอื่นมันไม่โดนตีอ่ะอันนี้คือเป็นคะแนนที่โบนัสให้เยอะมากแล้ว damage นี่ก็คือโคตรไม่เบานะเพราะว่าเป็นตัวที่ผมเปิดไอ้นี่ให้ด้วย light cone ประจำตัวให้ด้วยนะก็คือกลายเป็นว่าเป็น light cone ประจำตัวที่คุ้มที่สุดด้วยใน ไอ ดี เลยที่ที่มี light cone ห้าดาวมาเนี่ยรู้สึกตัวอื่นจะไม่มีเลยนะอันนี้อันนี้ของแรกใช่ไหมตัวอื่นไม่ได้ใส่เลยนะอันนี้เป็น light cone ห้าดาวตัวเดียวใน ไอ ดี ที่ที่คุ้มมากเพราะว่ามันก็แรงขึ้นจริงๆนะ แรงขึ้นจริงๆแล้วก็เป็นตัวที่ปั้นเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าอัพอันนี้ให้เก้าเก้าเก้าหมดเลย นะครับแล้วก็นี่แหละก็เลยเอาไปเล่นกับโบรเนียได้เพราะผมปั้นเบลดร้อยสามสิบแปดคือจงใจนะจงใจปรับมาให้มันเล่นสลับกันพอดีคือเบลดปุ๊บเบลดฟันโบรเนียดึงแล้วก็เบลดก็ฟันสองรอบทุก turn นะครับแล้วก็โดยเฉพาะ turn ที่โบรเนีย buff มาเนี่ย โบรเนีย buff มาปุ๊บใช่ไหมได้ buff มาแล้วก็เล็งให้มันกด burst ได้พอดีหรือเล็งให้ passive ติดพอดีเนี่ยก็จะได้ damage ที่แบบแรงมากๆนะถ้าบอสแพ้ธาตุลมเนี่ยเอาเบลดไปอยู่หมดต่อให้ไม่แพ้เนี่ยก็ซื้อวูฟไปด้วยก็แปะได้อยู่ดีก็ก็อยู่เช่นกันเป็นตัวที่ทำให้เคลียร์ เคลียร์ผมเคลียร์ไอตัวแมลงเนี่ย ผ่านทำลายล้างได้เพราะว่าเอาเบลดไปเป็นตัว damage หลักนะไม่น่าเชื่อเลยตอนแรกคิดว่าจะไม่ผ่านด้วยซ้ำไอเนี่ยผ่านทำลายล้างอ่ะเอาเบลดไปเป็นตัวยืนแล้วก็ฟัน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 ไปอ่ะ ผ่านเฉยฮะอย่างงงเลยก็ประมาณนี้สำหรับเบลดนะคือให้คะแนนเรื่องความแท้งเนี่ยสูงมากคืออนาคตเนี่ยก็ไม่น่าจะมีตัว damage แรงขนาดนี้ที่เลือดเยอะขนาดนี้ออกมานะแล้วก็อีกอย่างนึงคือประหยัดแต้ม skill สุดๆด้วยนะ อะไรมันจะหล่อและเก่งขนาดนี้นะพี่เบลดของผมโอเคคือตอนแรกตอนเอาจริงตอนเปิดไม่ได้อวยมากตอนนี้อวยกว่าตอนเปิดอีกคือเก่งนะผมผมชอบอวยตัวละครเก่งๆนะอ่ะทีนี้นี่คืออันดับสี่เบลดนะแต่เบลดตัวเดียวเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่ทำให้ ไอ ดี ผมเนี่ยเคลียร์ เอ็ม โอ ซี ดาวเต็มได้นะตอนนั้นนะไอ้ Forgotten Hall ดาวเต็มอ่ะยังไม่เต็มมีตัวละครตัวสุดท้ายอันดับที่ห้านี่แหละที่มาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปนะ คุณแม่คาฟกานั่นเองนะคาฟกาได้บอกเลยว่าตอนแรกเกือบไม่ได้เปิดแล้วเพราะผมหลุด rate ผมหลุด rate ได้ไปรู้มาถ้าใครไปดูคลิปเปิดกาชาก่อนได้เนี่ยก็จะเห็นนะคือโอ้โหตอนแรกว่าจะเก็บละ แต่ว่าก็แบบมันมันด้วยด้วยเรื่องของการเล่นนะคือ ไอ ดี มันขาดตัวไฟฟ้าจริงๆผมไม่ได้มีจริงไออะไรอะนายพลจริงหยวนด้วยอะก็เลยอะก็เลยงัดเพชรทั้งหมดทุก ไอ ดี นะตอนนั้นนะก็อย่างอย่างที่เล่าไปนะหลายคนอาจจะรู้แล้วคือผมเนี่ย ไปกด achievement ทั้งหมดอะ achievement ทั้งหมดใน ไอ ดี อะเพื่อเอาเพชรมาเปิดเปิดคุณแม่นี่แหละเนี่ยตอนแรกเนี่ย มันผมไม่ได้รับสักอันเลยนะพวกเนี้ยไม่ได้รับสักอันเลยถ้าสังเกตนะผมกดรับเนี่ยถ้ามันขึ้นวันที่กดรับแต่มันไม่ขึ้นใช่ไหมเนี่ยผมกดรับทุกอย่างเนี่ย ทุกอย่างเลยนะหน้าเนี่ยทั้งหมดอะได้เพชรมาประมาณสักพันกว่าๆเลย มาเปิดคาฟก้านะ ซึ่งก็คุ้มมากๆเพราะว่านั่นแหละมันทำให้ผมเคลียร์ได้เลยดาวเต็มเพราะว่าเป็นตัว damage ไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องปั้นตัว DoT เพิ่มเติมเลยนะคุณแม่สามารถแบกได้ด้วยตัวคุณแม่คนเดียวแล้วก็เออหลายคนผมก็ใส่แค่นี้เองคุณนายซีรีเวลขัดหนึ่งก็คือ ไม่ได้แบบไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ได้เปิดประจำให้ด้วยนะไม่มีดีกว่านี้แล้วอยากได้ขัดเยอะกว่านี้เหมือนกันแล้วก็ relic ก็เป็นเซตนี้ speed ร้อยสามสิบสี่พอดีเลยนะก็ตั้งแต่มีคาฟก้ามาเนี่ยอีกห้องหนึ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรผมคิดว่า ไอ ดี หนึ่งอ่ะมันต้องมีตัว damage หมู่อย่างน้อยสองตัวตัวที่เป็น damage เอ โอ อี นะอย่างเช่นผมมีเบลดแล้วตัวหนึ่งแล้วก็มีคาฟก้าอีกตัวหนึ่งสองตัวครบแล้วถ้ามีตัวที่สามก็จะสะดวกขึ้นแต่ตอนนี้มีแค่สองตัวนี้แหละจะพยายามแยกห้องกันเพราะว่าจริงๆ damage หมู่ผมรู้สึกว่า damage หมู่เกมนี้สำคัญกว่า damage เดี่ยวเยอะมากแบบ เดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไปตอนที่ผมขยี้คุณเหยียนชิงนะ อันนี้เดี๋ยวจะขยี้ในลำดับต่อไปแต่เนี่ยคาฟก้ามาดีดีขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็เล่นได้กับหลายตัวเล่นกับแบบ เอ่อทิงหยุนอย่างเงี้ยก็ได้นะเล่นได้กับอะไรกันผมก็ชอบใช้ คาฟกาถิงหยุนไปหรูอะไรเงี้ยธาตุไฟฟ้าอะไรเงี้ยไอพวกตัวที่ไม่ได้อยู่อีกห้องนึงอะพวกตัวที่ไม่ใช่เป็นทีม raid ทีม raid ก็จะมีหลัวชา โบรเนียเบลดแล้วก็บวกหนึ่งอะไรก็ได้นั่นแหละประมาณนี้เพราะฉะนั้นคาฟกาก็เป็นตัวที่คุ้มมากๆเหมือนกันสำหรับผมนะทำให้มันเปิดผ่านลบล้างด้วยเอออันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย สิ่งที่ดีที่สุดของการเปิดคุณแม่มาก็คือทำให้เล่น part ลบล้างได้โดยที่ถ้าไม่มีคุณแม่เนี่ยเล่นไม่ได้นะ ไม่มี ไอ ดี ไหนที่เล่น part ลบล้างได้ดีถ้าเกิดไม่มีคาฟกาตอนเนี้ยเล่นไม่ได้ ในใน Simulate Universe อะเคลียร์ไม่ได้แน่นอนผมคิดว่ายังไงก็เคลียร์ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณแม่ หรืออาจจะได้เลยแต่มันน่าจะยากมากอะคือคาฟกามันดึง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  dot ขึ้นมาทำ damage ใช่ปะมันทำให้เหมือนเปิดช่องทางใหม่ในการเล่นได้มากขึ้นซึ่งได้ผมให้คะแนนเยอะเลยนะและนี่แหละก็คือ top ห้าตัวละครใน ไอ ดี ที่คิดว่าเปิดมาแล้วเนี่ยคุ้มมากๆนะตัวห้าดาวคือแนะนำอย่างยิ่งนะควรมีทุก ไอ ดี นะถ้า rerun แล้วยังไม่มีตัวที่ดีกว่านี้เนี่ยก็ลองดูนะก็คือหลัวชานะซิลเวอร์วูฟโดเนียเบลดแล้วก็คาฟกานั่นเองนะทีนี้แล้วตัวที่เหลือล่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวจะรีวิวสั้นๆนะแต่ละตัวนะ เซเล่เนี่ยก็จะมาอยู่อันดับที่หกเหมือนกันใกล้ๆกับไปหลุมกันเซเล่ต้องบอกว่าน่าจะด้วยความที่ Forgotten Hall รอบก่อนนะเนี่ยมันไม่ได้อวยธาตุควอนตัมเลยนะไม่ไม่มีอวยเลยนะลงไม่ได้เลยนะรู้สึกลงไปเป็นภาระมากกว่าแล้วเวลามอนมันอึดหมดอะ แล้วแล้วใน Forgotten Hall เนี่ยมันไม่ได้มี buff เหมือนใน Simulate Universe เพราะฉะนั้นเซเล่เนี่ยจะไม่สามารถถูๆไถๆแบบแรงๆได้เลยมันก็จะเบาๆของมันนะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มี Simulate Universe เนี่ยเซเล่ของผมเนี่ย จะอยู่อันดับต่ำกว่านี้อีกนะน่าจะลงไปอันดับที่แปดอันดับที่เก้าเลยแบบแทบจะที่โหลในดีเลยไม่ได้เล่นเลยแต่ว่าเซเล่เนี่ยเฉิดฉายขึ้นมาในใน Abyss ไม่ใช่ Abyss อีกแล้ว Simulate Universe มาแรงนะเพราะว่าล่าสุดก็เล่นผ่าน part The Hunt ล่าสังหารในระดับความยากห้าแล้วนะ พอมันมี buff เยอะๆตรงนั้นอะแบบเบรกแล้วได้ turn ต่อหรือแบบ Critical Boost ต่างๆเนี่ยเซเล่อย่างโหดเลยนะไถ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 ไปทีตัวเลยเล่นสนุกมากผมให้คะแนนความสนุกนะเพราะมันได้ turn บ่อยมากแล้วกดไอตัว Resonance ที่เป็นธนูลอยลงมาแล้วได้ turn อีกอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งมันนั่นเองนะก็เลยเนี่ยเซเล่ก็เลยขึ้นมาอยู่อันดับที่หกถ้าไม่มีเซเล่เนี่ยก็จะเคลียร์ผ่านล่าสังหารไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ให้คะแนนเพิ่มตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็นใน Memory of Chaos อ่ะก็ก็ตัดไปเยอะเลยคือผมว่าเซเล่ไม่ได้เก่งในคอนเทนต์แบบนั้นสักเท่าไหร่นะสำหรับผมผมหลายครั้งแล้วผมสองสามครั้งแล้วที่ทีมเดียวกันนะเล่นเซเล่ไม่ผ่านแต่เอาเซเล่ออกแล้วเอาตัว support ใส่เข้าไปแล้วเอาแบบคุณแม่คาฟก้ามาเล่นแทนผ่านอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะมันเอาตัวรอดดีกว่ามันมีความถึกมากกว่าแล้วก็ค่อยๆต่อต่อมอนไปดาวก็เต็มอยู่แล้วไม่ต้องใช้ตัวอย่างเซเล่ก็ได้นะไปต่อที่ตัวหนึ่งคือพี่เวลนะพี่เวลเนี่ยอาการคล้ายๆกับเซเล่ก็คือแต่ตรงข้ามกัน พี่เวลเนี่ยเล่นใน Simulate Universe ไม่ได้เลยนะคือดูแล้วไม่ค่อยเหมาะกับสัก part เลยนะเวลาเรา buff ทีมเราเยอะๆอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะเหมาะกับ part ไอ้นี่มั้งความทรงจำมั้งที่มันเน้นแบบให้มอนติดแข็งอะไรเงี้ยถ้าอีกหน่อยผมมีตัวน้ำแข็งที่มัน freeze แบบดีๆมาอาจจะอาจจะเล่นได้แต่ว่าทุกวันเนี้ย เล่นพี่เวลใน Simulate Universe ไม่ได้เลยนะพี่พี่เวลเบาเกินไปนะ คือเราพยายามปั้นไปใส่ damage แล้วด้วยนะพยายามเอากุ๊ดไนท์มาใส่แต่ว่าอาจจะไม่มีอะไรคนนั่นแหละ พยายามเอากุ๊ดไนท์มาใส่แล้วก็พยายามทำให้เสื้อเป็น crit rate คือพี่เวลมัน ปั้นเป็นตัว damage สุดทางก็ไม่ได้ไงแต่ว่าเรื่องการหน่วงมอนนี่เทพนะใน Memory of Chaos เนี่ยเป็นตัวแบบเหมือนกันเพราะว่าในฝั่งที่ผมเอาหลัวชากับเลนไปเล่นน่ะแล้วก็มีโบรเนียใช่ปะ ผมก็เอาพี่เวลไปเติมมันก็จะเป็นจินภาพสองลมสองพอดีซึ่งดีมากพี่เวลเนี่ยก็ทำให้ผ่านผ่าน Memory of Chaos สิบดาวเหมือนกันเพราะว่าไอ้ skill เทคนิคของพี่เวลเนี่ย skill เปิดหลุมดำเนี่ยมันหน่วงมอนตอนเริ่มได้ด้วยซึ่งมีประโยชน์มากกลายเป็นว่าพี่เวลเนี่ยก็เล่นใน Simulate Universe ไม่ได้แต่ว่าเล่นใน Memory of Chaos ดีมากตรงข้ามกับเซเล่เลยก็เลยคิดว่าไม่ได้คุ้มในทุกคอนเทนต์นะอยู่ที่อันดับประมาณหกถึงเจ็ดสำหรับผมนะแล้วปั้น damage ผมไม่ค่อยชอบตัวที่ปั้นไม่สุดแบบนี้คือปั้น damage มันก็ยังเบาอยู่อะเดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนกลับไปเป็นสาย support แล้วเพราะสุดท้ายเนี่ยเชื่อไหมปั้นแบบนี้ไม่คุ้มนะผมได้บทเรียนอันนึงจากเกมนี้คือตัวไหนเป็น damage ก็ไปให้สุดตัวไหนไม่สุดอะปรับมันเป็นสายแทงดีกว่าเพราะว่ามอนตีแรงเกินพี่เวลเนี่ยเป็นเป็นตัวละครที่ล้มตัวแรกตลอดเลยแล้วต้อง reset ใหม่เพราะพี่เวลตายเนี่ยหลายรอบแล้วแล้วพี่เวลตายตลอดด้วย <laughs> อะไรอย่างนั้นเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเสื้อเป็นแบบกลับมาเป็น Effect Hit Rate หรือไม่ก็เป็น เอช พี ละไอ้ลูกแก้วเนี่ยน่าจะเป็น เอช พี เหมือนกันคือไปแทงเหอะมันไม่ได้แรงอยู่แล้วว่าให้ตัว damage ตีดีกว่าประมาณนี้นะสำหรับพี่เวลนะก็เลยอยู่อันดับต่ำหน่อย และสุดท้ายครับตัวละครที่ทำคลิปนี้มาเพื่อจะขยี้เขานะอยู่อันดับล่างสุดในบรรดาห้าดาวทั้งหมดใน ไอ ดี นะ เอียนฉิงนั่นเองนะโอ้โหตัวนี้เนี่ยคือ ต้องให้ดูก่อนว่านี่ด้วยนะคือเกลือด้วยหลุด rate ได้ได้นี่มาเลยนะได้อะไรอะ อี หนึ่ง มาเลยอะ แล้วตอนแรกเนี่ยผมก็ค่อนข้างภาคภูมิใจกับเหยียนชิงนะคือแบบซอสเพลย์ขัดสีเงี้ยแรงนะครับจะบอกให้คือที่อยู่อันดับสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไม่แรงนะแรงนะถ้าเจอคอนเทนต์ที่ถูกต้องอะอย่างเช่นถ้าไปเจอบอสที่มันตัวตัวอะไรทหารเมืองเมืองจีนที่มันมีชุบชีวิตมันมีลูกน้องเป็นตัวที่ชุบชีวิตได้แล้วเรียกออกมาตีดูดเลือดได้ แล้วมันแพ้ธาตุน้ำแข็งใช่ปะเอาเหยียนชิงไปตีนี่โหดมากอย่างแรงนะฮะ แล้วก็ผมก็อัพ trace ให้พอสมควรด้วยแล้วก็ relic ก็เต็มนะ คือที่อยู่อันดับสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไม่ปั้นนะแต่เขาไม่คุ้มคืออะไรเขาไม่คุ้มคือล่าสุดที่เล่นเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะไม่ได้ใช้ทั้งคอนเทนต์ทั้ง Forgotten Hall ดาวเต็มทั้ง Simulate Universe ไม่ได้เล่นเลยนะได้เล่นแค่คอนเทนต์ก่อนนั้นเนี่ยคอนเทนต์แบบช่วงฟาร์มอ่ะจริงๆเหยียนชิงกับช่วงฟาร์มใช้ได้นะมันตัวที่เปิดมาได้ช่วงต้นๆนะมันก็ผ่านไอ้พวกอะไรอะคอร์รัปชันอะไรสักอย่างอะไอ้ฟาร์ม relic อะแล้วก็ฟาร์มเดี๋ยวนะฟาร์ม ฟาร์มของอัพเทรสก็ไม่ดีคือเหยียนชิงเนี่ยคอนเทนต์มันลงได้น้อยมากเลยอย่างไอดีผมใช่ไหมเนี่ยนี่คือคอนเทนต์ในเกมใช่ไหม Forgotten Hall เนี่ยเหยียนชิงไม่แทบไม่ได้ลงแล้วเพราะว่าคือจุดอ่อนสุดๆคือมันตีได้ทีละตัวจริงๆอ่ะเป็นตัวที่เงื่อนไขเยอะมากคือหนึ่งตีได้ทีละตัวจริงๆคือ skill ไม่มี skill หมู่เลยเซียเล่มันยังพอไหลๆได้คือแบบตีตัวนึงตาย damage เพิ่มได้ turn เพิ่มไปตีอีกตัวนึงแต่เหยียนชิงไม่มีนะ แล้วก็ไอไอ Soul Steel Sink เนี่ยก็คือมัน buff ตัวเองใช่ป่ะแต่ถ้าแต่ถ้าโดน damage buff หาย แล้วโอ้โหมอนในเกมนี้ประมาณเกินครึ่งของผมว่ามันตีทีตีทีตีหมดอะแบบกระจาย damage อะคือแทบไม่ได้ buff เลยนะต้องเสียแต้ม skill ใหม่ตลอดเวลาแล้วคือตีธรรมดาก็ไม่ได้นะอย่างเซเล่เนี่ยตีธรรมดาได้นี่นะได้ Advanced Action นะก็คือ turn ต่อไปมาเร็วขึ้นแต่เหยียนชิงนี่ไม่มีนะแล้วจะปั้น speed ก็ไม่ค่อยคุ้มด้วยปั้น speed ไม่ค่อยคุ้มเพราะมันจะยิ่งต้องจ่าย skill เยอะขึ้นอะไรเงี้ย แต่กำลังพิจารณาจะปรับอยู่นะแต่เนื่องจากไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็เลยไม่ได้ปรับแล้วผมกำลังเล็งตัวน้ำแข็งตัวต่อไปอยู่ กำลังเล็งตัวห้าดาวน้ำแข็งตัวหน้าอยู่นะ ถ้าได้มาอาจจะโยกเรลิไปหมดเลย แล้วก็ให้เหยียนชิงยืนเงาๆไปแทน แต่นั่นแหละคือเล่นไม่ได้สักคอนเทนต์เลย เวลามันมันมีมอนสี่ตัวอย่างเงี้ย ถ้าเซเลมตัว damage หลักเนี่ยอาจจะเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ตัวเลือดน้อยก่อนแล้วไหลไปตีอีกตัวหนึ่งมันก็พอเคลียร์ได้ แต่เหยียนชิงคือเคลียร์ไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันมันเคลียร์มอนสี่ตัวไม่ได้อะกว่ามันจะตีตัวเล็กๆตายต้องตีหนึ่งที คือต้องกด E ทีแรกก่อนเพื่อ activate ไอ้ buff เนี่ย แล้วกดอีกทีนึงมันมันถึงจะแรงมันใช้เวลาเซตตัวเองอะ
まさに冒険だ。
แล้วถ้าเกิดโดนกระแทกระหว่างนั้นกลับมาเบาอีก แล้วสรุปสุดท้ายคือไง แรงแค่ ulti แรงแค่ตอนกด ulti เท่านั้นเลย แล้วก็พลังงานจะเต็มนี่คือนานมาก มอนเยอะกว่าหนึ่งตัวก็เล่นไม่ได้แล้ว แล้วคอนเทนต์เกมนี้หลังๆมอนเยอะกว่าหนึ่งตัวตลอดนะ อันนี้เป็นเหตุผลที่ไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะ ถ้าเจอคอนเทนต์ที่ที่มันใช่พอดีอย่างเช่น Forgotten Hall บางชั้นอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เป็นชั้นต่ำๆหน่อย คือเป็นตัวที่เป็นตัวที่แรงที่สุดในดีละ ถ้าเกิดแบบเซตทุกอย่างมาดีแบบมี buff โดเนีย มีมอนติดแข็งใช่ปะมี buff โบเนีย มีมอนติดแข็งเงี้ย แล้ว burst อัดเข้าไปอ่ะ โอ้โห เป็นแบบสี่ห้าแสนได้เลยอ่ะ แรงมาก แต่ว่าไม่ค่อยแล้ว ก็นี่แหละคือบทสรุปของอันนี้นะ และนี่ก็คือรีวิวตัวละครห้าดาวทุกตัวใน ไอ ดี ก่อย โดยที่จัดอันดับ top ห้าว่าตัวไหนคุ้มที่สุดนั่นเองนะ ถ้าผมเดานะ ถ้าผมเปิดตั้นเหิงได้มานะ ดูจาก damage ดูจากคนอื่นเล่นแล้วผมเอามาลองเล่นเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะอยู่อันดับที่ประมาณ น่าจะใกล้ๆเบลดกับคาฟกาแบบสี่ห้าหกร่วมอ่ะ น่าจะใกล้ๆกันเพราะมันจะเป็นตัว damage อีกท่าที่มีประโยชน์เลย แต่เนื่องจากอยากจะประหยัดเพชรไว้ก่อนนะผมคิดว่า ฟู่สวนเนี่ยก็ดูมีประโยชน์เช่นกันเดี๋ยวอยากจะรอดูเพราะว่าตัว damage คิดว่าพอละเคลียร์ทุกอย่างแล้ว แล้วก็ patch หนึ่งจุดสี่เนี่ยมีตัวที่เล็งไว้ด้วยนะครับ คือตัวนั้นเนี่ยคือคุณอาจารย์จิงหลิวนั่นเองนะครับอยากจะเปิดอาวุธให้ด้วยนะครับเราไม่อยากเติมเยอะ ก็เลยว่าจะดองเพชรยาวๆเลยก็มาดูกันว่าลายก่อนจะทำได้ไหมนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันในการเลือกตัวละครจะปั้นและเลือกจะเปิดในภายภาคหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากับเพลงก็ลาไปก่อน ขอให้มีความสุขในเกมของ Honkai Star Rail และใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ขอให้ไม่หลุด rate นะครับผมเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
痛い。